บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ความดีสำหรับผู้ที่ท่องจำอัลกุรอานพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานกุรอานลงมาเพื่อที่จะ ให้เป็นคำสอน และทางนำให้กับบรรดามุสลิมทั้งหลาย และแท้จริงแล้วในคัมภีร์อัลกุรอานนั้น มีความดีมากมายมันคือรัศมี มันคือพยานที่จะช่วยเหลือให้กับผู้ที่อ่าน และใครก็ตามที่ละทิ้ง ก็เปรียบเสมือนกับเขานั้นจะไม่ได้รับทางนำทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า แท้จริงแล้ว การท่องจำกุรอานที่เราเรียกว่านักฮาฟิซ เป็นหนึ่งในอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ด้วยการอ่านและการท่องจำดำรัสของพระผู้เป็นเจ้าและเขานั้นจะได้รับภาคผลทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า และจำเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับมุสลิมและผู้ศรัทธานั้นจะต้องท่องจำอัลกุรอานและจะต้องมีความบริสุทธิ์ใจในการอ่านและท่องและทั้งที่จะนำความหมายในอัลกุรอานนั้นมาปฏิบัติ ฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงอัลกุรอานนั้นเป็นสาเหตุที่จะทำให้เขานั้น ได้เพิ่มพูนอีหม่านของเขาเมื่อมีซูเราะห์ โองการถูกประทานลงมาให้คนหนึ่ง อัลกุรอานนี้แหละจะเป็นบทชี้นาง อัลกุรอานนี้แหละจะเป็นบทชี้ทางนำให้กับเขาและเป็นการเพิ่มพูนอีหม่านให้กับเขาด้วยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะอิซามาอุนซิลัตซูเราะห์ฟะมินฮุมมัยยะกูลอัยยุกุมซาดัตุฮาซิฮิอีมานาฟะอัมมัลลซีนะอามานูฟะซาดัตุฮุมอีมานะวะฮุมยัสตับชิรูน และเมื่อกุรอานบทหนึ่ง ถูกประทานลงมาดังนั้นในหมู่พวกเขา มีผู้กล่าวว่ามีใครบ้างจากพวกท่าน ที่บทนี้ทำให้เขาเพิ่มพูนอีมาน ทำให้ศรัทธาของเขาเพิ่มขึ้นฉะนั้นสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาบทนี้ ได้ทำให้ศรัทธาของเขาเพิ่มขึ้นแล้วพวกเขาก็มีความปิติยินดี และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุฮุซาดัตฮุมอีมานะ และเมื่อบรรดาโองการของพระองค์ถูกอ่านแก่พวกเขา โองการเหล่านั้นได้เพิ่มพูนความศรัทธาแก่พวกเขา